สวัสดีค่ะ นี่กุ๊งกิ๊งกระดิ่งแมวสตูดิโอนะคะ เรามีงานทั้งสองอย่างที่ต้องทำกันก็คือ นี่ไง นี่ก็คือถุงผ้า DIY สามารถจินตนาการ และสามารถระบายสีตามใจชอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เขาแถมสีมาให้หลายสีเลยนะคะ พอที่เราจะระบายได้เลยนะ ถ้าเราอยากจะติดสติกเกอร์ ไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยค่ะ พอนี่เขาก็แถมมาให้เหมือนกันนะคะ มันจะเป็นสติกเกอร์เพชรหลายสีนะยิ่งจะระบายดาวก่อนละกัน ดาวเนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะ อึ๊บ ตอนนี้กิ้งก็จะใกล้ระบายดาวเสร็จแล้วนะ จะระบายปาก ปากเป็นสีแดงนะ ก็จะเห็นข้างในปากข้างในปากเป็นสีแดงแต่ไม่ได้กินเลือดมาชุดเป็นสีแดงตรงนี้นะ กิ้งเคยผสมสีเมจิก แต่ว่าพวกสีน้ำจะทำมันจะผสมสีได้ เนี่ยสีเมจิกก็สามารถผสมกันได้นะคะ เนี่ยค่ะกลายเป็นสีส้มจริงๆเลยอะ โอ้ชุดเนี่ยเป็นชุดใส่ลุงเลย นะ ชุดแบ่งครึ่งนะ นี่ตรงนี้ก็จะ ฝั่งเนี้ยที่มีลายหัวใจนะคะกิ้งก็จะอุ้ยดูสีส้มแล้ว ฝั่งที่มีหัวใจจะเอาเป็นสีน้ำเงิน นี่คือสิ่งที่กิ้งคิดแต่ไม่ต้องคิดตามกิ้งก็ได้ ตรงนี้ฝั่งนี้ก็จะเสร็จแล้วนะค่ะ ฝั่งนี้ เหลือสีเดียวสุดท้ายที่ไม่ได้เติมในสีนี้ในชุดนี้แหละ ก็คือสีเขียว อุ้ย เสร็จแล้วค่ะ โอ้โห ชุดแสนสวยจัง ระบายที่คาดผมก่อนดีไหม ได้เลย ถ้าระบายโดนสีดำนะคะ มันก็จะกลายเป็นสีน้ำเงินไปเลย เหมือนฝั่งเนี้ยค่ะ พอสีใหม่ๆอ่ะ สีใหม่ๆเพิ่งใช้ใหม่ๆมันก็จะเข้มเข้ม ทำเป็นสีแดงแล้วกัน ผมเนี่ยสีสายรุ้งนะยิ่งชอบสีสายรุ้ง นี่ค่ะยิ่งจะเริ่มจากสีแดง จริงๆก็กิ้งก็ สะสมถุงผ้า DIY มาได้หลายอันแล้วนะ แล้วก็ได้สีนี้มาด้วย แต่ว่าที่ บางอันกิ้งก็ เก็บกับเพชรไว้นะคะ เพราะว่า เผื่อว่า มันจะสามารถใช้ทำงานอย่างอื่นได้อะค่ะ แต่จริงๆกิ้งก็มีสติกเกอร์กากเพชรของกิ้งอยู่หรอก กิ้งก็มีสติกเกอร์ลายเพชรอย่างนี้อยู่หรอก แต่ว่ากิ้งมีแค่สีชมพูกับสีเขียวเท่านั้นน่ะ มันแบบมันไม่หลายสีเหมือนอันนี้ค่ะ แต่มันก็มีน้อยค่ะ ต่อไปสีชมพูเสร็จแล้ว สีเหลือง ชึบสีเหลืองตรงนี้นะ ลืมระบายสีชมพูตรงเนี้ย เดี๋ยวระบายสีเหลืองเสร็จ เดี๋ยวพอระบายสีเหลืองเสร็จเดี๋ยวกิ้งระบายตรงนี้ก่อน เพราะว่ามันมีตรงยาวๆด้วยค่ะ เนี่ยสีชมพู นี่ ด้วย เนี่ย พอกิ้งระบายสีเนี่ยกิ้งก็จะไม่ค่อยกดแรงเนี่ยก็จะเอาพอดีพอดีเหมือนเราจัดดินสอเราเอาดินสอมาระบายระบายนะคะ แล้วก็เขียว พอเขียวอ่ะพอเขียวมันแห้งมันก็จะกลายเป็นเขียวเข้มอย่างเงี้ยเนี่ยเหมือนเป็นชุดอะเหมือนชุดเนี่ยค่ะ นี่น่าจะเป็นคนสายรุ้งแน่เลย คนที่ชอบสายรุ้งเหมือนกิ้ง อ๋อรู้แล้ว กิ้งมีอีกวิธีหนึ่งถ้ามันมีช่องช่องหนึ่งอะ แต่ว่าไม่พออะ ก็สามารถแบ่งครึ่งอย่างนี้นะเนี่ยกิ้งขีดอย่างเงี้ยเพราะว่ากิ้งไม่มีช่องต่อไปสีน้ำเงินที่เราแบ่งครึ่งไว้ตรงช่องขาวนี่นะคะ ตัวหนังสือตรงนี้นะคะตัว I จะเอาเป็นสีนี้นะ สีแดง แล้วก็สีชมพู แล้วก็สีเหลือง เอ๊ะ แกะยากนะ ตามด้วยสีเขียว และสีสุดท้ายแล้วก็คือนี่ค่ะสีน้ำเงินโอ้ อันสีใหม่ๆที่มันยังไม่ค่อยได้แกะค่ะ มันก็จะแบบแข็งนิดหน่อย โอ้โหตัวหนังสือก็เป็นสีรุ้งนี่มัน <laughs> อะไรเนี่ย นี่มันถุงผ้าสายรุ้งหรือเปล่า ดูสิ แล้วก็ยังไม่เสร็จเท่านี้ถ้าเราขาดสติ๊กเกอร์เพชร เราจะแปะหมดหรือแปะไม่หมดก็ได้ หรือเราจะเหลือเอาไปใช้อย่างอื่นก็ได้ แต่กิ้งจะแปะไม่หมดหรอกกิ้งจะเหลืออันนึงเป็นสีชมพู เผื่อว่าเราต้องการใช้อันนี้นะคะแล้วก็ใช้สีชมพูนี้แหละแล้วก็เสร็จแล้วสำหรับถุงผ้าที่มีตัวหนังสือ เขียนว่าอามใช่นะคะ แล้วก็พร้อมกับตัวการ์ตูนที่กิ้งจินตนาการ โอ้โห ดูจากข้างตรงนี้มันยังดูได้เลยอะถ้าเป็นมืดๆนะ โอ้โห สวยมากๆเลยล่ะค่ะนี่ไง สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
The bus go up and down, all through the town.